لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء, وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وشفيعا لنا يوم القيامة يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. Uh, saudara kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Alhamdulillah petang hari ini kita dapat berkumpul untuk kita tahukan apakah dia ummatul Quran. Uh, sebenarnya saya tak ada niat kata nak mari ceramah dak sebenarnya. Ngan ni saya tengok awal kita kata niat nak dengar, tapi tak ada arah, tak ada arah syekh yang tak luar suruh saya mari gitu ya. Alhamdulillah นะครับก็ต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดทุกอย่างให้แก่พวกเราทั้งสิ้นพี่น้องครับพูดกันง่ายๆก็คือความจริงแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนก็ไม่รู้หรอกครับว่าเราจะเป็นอุมมะฮ์กุรอานหรือไม่เพราะผู้ที่จะเป็นอุมมะฮ์อัลกุรอานเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้ขอตั้งแต่ต้นจะเป็นอุมมะฮ์ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ถามว่ามีใครหวังว่ามีใครหวังบ้างที่จะเป็นอุมมะฮ์ของนบีต้องตอบว่าแม้กระทั่งนบีอื่นๆก็หวังนะครับนบีมูซาและนบีอีซาก็หวังว่าอยากจะเป็นอุมมะฮ์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขนาดนั้นและอุมมะฮ์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเรียกว่าค็อยรุอุมมะฮ์เป็นประชาชาติที่ดีเลิศความเป็นประชาชาติที่ดีเลิศมาจากไหนพูดสั้นๆนะครับนั่นก็คืออุมมะตุลกุรอานอุมมะฮ์แห่งอัลกุรอานนั่นเอง ขออนุญาตใช้คำพูดของเชคชะอาราวีพูดง่ายๆครับเพื่อเป็นวิถีคิดแก่พวกเราให้เห็นถึงความสำคัญของอุมมะตุลกุรอาน ชะอาราวีได้พูดว่าเรารู้ใช่ไหมครับว่าอัชรอฟุลมัคลูกอต มัคลูกที่ประเสริฐที่สุดคือใคร นะครับ ความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบังเอิญนะครับอัลลอฮฺประสงค์ที่จะให้เกียรติต่อมนุษย์ มากกว่ามัคลุกสรรพสิ่งอื่นๆที่พระองค์ทรงสร้าง พวกเรารู้ดีใช่ไหมครับในบรรดามนุษย์เป็นพันล้านชีวิตเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงเลือกแค่แสนกว่าชีวิตเป็นนบี และจากแสนกว่าชีวิตเป็นนบีก็เลือกอีกสามร้อยชีวิตเป็นรอซูล อีกสามร้อยชีวิตเป็นรอซูลมีแค่ยี่สิบห้ารอซูลเท่านั้นที่ถูกกล่าวในคัมภีร์อัลกุรอาน ดูระบบการคัดเลือกครับระบบการคัดเลือก จากพันล้านชีวิตจากพันล้านจากหมื่นหมื่นสิ่งสรรพสิ่งในโลกนี้ให้เกียรติต่อมนุษย์ จากมนุษย์ เจ็ดพัน กว่าล้านมนุษย์เนี่ยไปให้เกียรติ หนึ่งแสนชีวิตของมนุษย์ให้เป็นบรรดาอัมบียะ จากหนึ่งแสนอัมบียะบรรดานบีเลือกมาอีกสามร้อยกว่าชีวิตเป็นรอซูลศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ แล้วจากสามร้อยกว่าชีวิตเลือกมาอีกทีหนึ่งเป็นยี่สิบห้าชีวิตที่ถูกกล่าวพระนามนามของคนเหล่านั้นในคัมภีร์อัลกุรอาน จากยี่สิบห้าคนเลือกอีกทีหนึ่งเหลือห้าท่านเท่านั้นเป็นอุลุลอัซมี ระบบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากอุลุลอัซมีก็เลือกอีกทีหนึ่งเหลือสองท่านเป็นคอลีไลนีคือนบีอิบราฮิมและนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วจากคอลีไลเหลือคนเดียวครับฮะบีบุรเราะห์มานนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ชื่อว่าอัชรอฟุลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน ฮัมดุลิลลาห์ นั่นคือสิ่งที่เราไม่ปฏิเสธ ถามว่าทำไมถึงนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นมัคลูก เป็นอัมบิยาเป็นอัชรอฟุลอัมบิยาวัลมุรสลีน บังเอิญเหลือเกินพี่น้องครับ มีนักบรรยายนักวิชาการศาสนาบางท่านบอกว่าทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอานสัมพันธ์กับอัลกุรอานย่อม เป็นผู้ที่มีเกียรติเป็นสิ่งที่มีเกียรติที่สุดในโลก ชาราวีเชคชาราวีใช้คำนี้ครับบอกว่า เหตุผลที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นนบีที่ประเสริฐที่สุดของโลกเพราะนบีมุฮัมมัดเป็นนบีที่ถูกประทานมาซึ่งอัลกุรอานท่านเดียวในโลก อัลกุรอานที่ควบคุมทั้งหมดนะครับจากหนึ่งร้อยสี่คัมภีร์จากฟ้า เหลือทั้งหมดสี่คัมภีร์ที่เรารู้จัก ถูกรวมอยู่ในเตารอห์และอินญีล หนึ่งร้อยสี่คัมภีร์ จากเตารอห์และอินญีลทั้งสองควบมารวมอยู่ในอัลกุรอานุลกะรีม ดังนั้นเนี่ยพอพูดถึงอุมมะตัลอัลกุรอานนั่นก็หมายความว่าเรากำลังพูดถึงอุมมะห์ทั้งหมดในโลก มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์จึงไม่แปลกนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นซัยยิดอัลอันบิยะวัลมุรสลีนเป็นหัวหน้าของอัมบิยะและหัวหน้าของบรรดารอซูลทั้งหลายนะครับหะดีษนบีก็ชัดนบีเคยนำละหมาดท่านศาสดาเคยนำละหมาดณบัยตุลมักดิสและบรรดาอัมบิยะทั้งหลายอยู่ข้างหลัง นั่นคือความเป็นผู้นำของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เชคชาราวีบอกว่าเหตุผลที่มุฮัมมัดมีเกียรติที่สุดเพราะมุฮัมมัดเป็นนบีหนึ่งเดียวที่ถูกประทานมาซึ่งอัลกุรอาน มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ และเหตุผลที่รูฮุลอามีนมาลาอิกะฮ์จิบรีลอะลัยฮิสสลามเป็นมาลาอิกะฮ์ที่ประเสริฐที่สุดเพราะมาลาอิกะฮ์จิบรีลหนึ่งเดียวเท่านั้นที่นำอัลกุรอานลงมาจากฟ้าสู่แผ่นดิน ใช่ไหม พูดต่อไป ทำไมถึงรอมฎอนเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุดเพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนเดียวเท่านั้นที่ถูกประทานมาอัลกุรอาน เจาะลึกไปอีกทีหนึ่งบอกว่าค่ำคืนที่ประเสริฐที่สุดของโลกก็คือค่ำคืนไลลาตุลกัดรเพราะอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกัดรเพราะค่ำคืนแห่งไลลาตุลกัดรเป็นค่ำคืนที่ถูกประทานมาซึ่งอัลกุรอาน นั่นคือทุกอย่างและแผ่นดินที่ประเสริฐที่สุดเราก็ต้องยอมรับแผ่นดินที่ถูกประทานมาซึ่งอัลกุรอานนั่นก็คือฮารอมุลมักกีและฮารอมุลมะดานี ฮัมดุลิลลาห์ จึงไม่แปลกพี่น้องครับว่าทำไมถึงอุมมะตุมุฮัมมัดอุมมะตุลกุรอานเป็นอุมมะที่ประเสริฐที่สุดเพราะเราเป็นอุมมะเดียวของโลก ที่ต้องสนองนโยบายอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมา ดังนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ แต่พี่น้องครับเมื่อพูดถึงอุมมะตัลอัลกุรอานก็น่าคิดนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเราดูในอายะอัลกุรอานชัดเจนมากนะครับ ว่าอุมมะห์ก่อนชาวอาหรับเองครับไม่ใช่ชาวอาหรับเท่านั้น แม้ตระกูลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังเช่นในซูเราะตุอัลจุมอะห์บอกชัดถ้าอัลกุรอานไม่ถูกอ่าน ถ้าอัลกุรอานไม่ถูกสอน แน่นอนครับ ถ้าไม่มียัตลูอะลัยฮิมอายาติไม่มียูซักคีฮิมไม่มียูอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์คำตอบก็คือวะอินกานูมินกับลุลฟีฎอลาลิมมุบีน อยู่ในการหลงผิด แม้จะเป็นชาวอาหรับ แม้จะเป็นตระกูลนบีก็ตามถ้าไม่มียัตลูอะลัยฮิมอายาติยูซักกีฮิมวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์วะอินกานูมินกับลุลฟีฎอลาลิมมุบีนอัลลอฮ์บอกชัดว่าพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในความหลงผิดอย่างชัดเจน มาชาอัลลอฮ์ แต่ไม่แค่นั้นพี่น้องครับลองมาดูผมขออนุญาตดูกันแล้วกันนะครับเกรงว่าจะผิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายลองมาดูนิดหน่อย มีเชคท่านหนึ่งได้บอกว่าไม่ใช่แค่บรรดา อาหรับทั่วๆไปเท่านั้น หากแต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนบีเองครับนบีเอง ท่านนบีเองถ้าไม่มีอัลกุรอานท่านก็ยอมรับว่าท่านไม่รู้อะไร ลองมาดู สามสี่ องค์การก็แล้วกันผมขอยกว่าคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเมื่อกี้ที่รองนายกอบจได้บอกเมื่อกี้ครับ ความจริงมีเขียนนะครับในคัมภีร์ประวัติศาสตร์ของโลกนะครับมหาบุรุษของโลกหนึ่งร้อยท่าน ที่ดอกเตอร์ไมเคิลเอชฮาร์ตได้เขียนไว้ มหาบุรุษของโลกครับบอกยังไงบอกว่าในอัลกุรอานในซูเราะตุชชูรอได้บอกอย่างนี้ครับ กะซาลิกะเอาไฮนาอิลัยกะรูฮัมมินอัมรินา อันนี้ชัดว่าอัลกุรอานคือวิญญาณ แต่ที่ผมต้องการก็คือ วรรคต่อไปที่นบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่ามากุนตะตัดรีมัลกิตาบวะลัลอีมาน โอ้มุฮัมมัด ความจริงแล้วเจ้าไม่รู้จักคำว่ากิตาบคำว่าคัมภีร์และคำว่าอีมานด้วยซ้ำไปนบีไม่รู้จักครับ ถ้านบีไม่มีอัลกุรอานไม่มีรูฮัมมินอัมรินะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีเองก็มากุนตะตัดรีมัลกิตาบวะลัลอีมานนบีก็ไม่รู้อะไรคือคัมภีร์อะไรคืออีมาน แล้วถ้าระดับนบีไม่รู้จักอีมานเพราะไม่อ่านกุรอานเพราะกุรอานไม่มีระดับเราไม่ต้องพูดถึง แต่มาชาอัลลอฮ์ วะลากินญะอัลนาฮูนูรันนะฮดีบิฮิมันนะชาอุมินอิบาดินาชัดเจนมาก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งอัลกุรอานมาเพื่อเป็นนูรเป็นรัศมีเป็นแสงสว่างให้แก่พวกเรา ให้แก่ บ่าวของพระองค์ และนั่นเองเป็นที่มาของว่าอินนะกะลาตะฮดีอิลาซิรอติมุสตะกีมหนทางที่เที่ยงตรงฮิยัลลตีฮิยะอักวัมนั่นคืออัลกุรอาน นี่เป็นอายะห์แรก ที่แรกถ้าเราอ่านแบบไม่พิจารณาอาจจะไม่เห็นนบียอมรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการันตีว่านบีไม่รู้มากุนตะตัดรีมัลกิตาบวะลัลอีมาน อีกอายะห์หนึ่งในซูเราะตุยูซุฟ ความจริงเราก็อ่านทุกวันผมก็อ่านอยู่ประจำเหมือนกัน แต่พอเราไปอ่านพบมาชาอัลลอฮ์ ดูอายะห์ครับอายะห์ที่นบีบอกนบีเองก็ไม่รู้นะฮนุนะกุศอะลัยกะอัฮซะนัลกอซอซ บิมาเอาไฮนาอิลัยกะฮาซัลกุรอาน ที่นบีได้รู้กิซอสประวัติศาสตร์ก่อนๆจากอัลกุรอานเอาไฮนาอิลัยกัลกุรอาน เอาไฮนาอิลัยกะฮาซัลกุรอานคำตอบเป็นยังไงครับวะอินกุนตะมินกับลิฮิละมินัลกาฟิลีน ละอินกุนตะนี่เป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อมุฮัมมัดโอ้มุฮัมมัดวะอินกุนตะ แท้จริงเจ้าโอ้มุฮัมมัดมิงกับลิฮิก่อนที่อัลกุรอานจะถูกประทานมาก่อนที่เอาไฮนาอิลัยกะฮาซัลกุรอานอินกุนตามินกับลิฮิลามินัลกาฟิลีนมุฮัมมัดก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน มาชาอัลลอฮ์ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ไม่น่าเชื่อ แต่พวกเราก็รู้ใช่ไหมครับว่านบีไม่ใช่นักอ่านไม่ใช่นักเขียนนบีไม่ใช่อัลอุมมียีน คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ด้วยเหตุนั้นส่วนในอีกอายะห์หนึ่งที่นบีกล่าวชัดมากุนตุบิดอัมนี่กุลมานี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวให้นบีได้ประกาศกุลโอ้มุฮัมมัดจงกล่าวเถิดมากุนตุบิดอัมมินัรรุซุลิวะมาอัดริมายุฟอะลุบิวะลาบิกุมนบีประกาศครับนบีบอกฉันก็ไม่ทำบิดอะห์ นี่นบีกล่าวเพราะบิดอัมตรงนี้คือบิดอะห์นั่นเองครับนบีบอกมากุนตุบิดอัมมินัรรุซุลฉันเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่แปลกประหลาดมากกว่ารอซูลอื่นๆวะมาอัดริมายุฟอะลุบิวะลาบิกุม และนบีบอกว่าฉันก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมอะไรบ้างจะเกิดต่อฉันและอะไรบ้างจะเกิดต่อท่าน สุดท้ายนบีบอกยังไงอินอัตตบิอุอิลลามายูฮาอิลัยฉันไม่ได้ทำตาม ไม่ได้ปฏิบัติตามนอกจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานมาทรงวิวรณ์มาเท่านั้น เนี่ยฮะ นี่คือคำตอบสุดท้ายคำว่าอุมมะตุลกุรอาน มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่นำพาชาวอาหรับจากซุลูมาตอิลันนูร ด้วยอัลกุรอาน มาชาอัลลอฮ์ทั้งหมดนั่นคืออัลกุรอาน ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทุกท่าน เราจำเป็นจะต้อง ทบทวน ว่าเราจะเป็นยังไงเราจะเป็นอุมมะฮ์กุรอานได้ยังไง พี่น้องครับผมนั่งฟัง คลิปบางคลิปของนักวิชาการอาหรับได้พูดถึงอัลกุรอาน เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเพราะว่า ได้การันตีชัดนะครับว่าคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเช่นมีคำพูดคำหนึ่ง ขออนุญาตดูชื่อกันแล้วกันคำพูดคำหนึ่ง จากด็อกเตอร์ชาวแคนาดาคริสเตียน ด็อกเตอร์ท่านนี้ชาวแคนาดาเป็นอาจารย์สอน คณิตศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของแคนาดา ถูกจ้างให้ทำวิจัยเรื่องเรื่องอะไรทราบไหมครับ ให้ทำวิจัยหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอัลกุรอานแม้สักนิดเดียวก็ได้ ให้เห็น เอาระดับศาสตราจารย์ระดับด็อกเตอร์ไปหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอัลกุรอานมีหรือไม่ให้หา พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์สุดท้ายได้คำตอบยังไงท่านทราบไหม คำตอบของ คนคนนี้ด็อกเตอร์ท่านนี้ชาวคริสเตียนเนี่ยสุดท้ายท่านตอบว่า เราไม่แปลกใจเลย ทำไมถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงกล้าท้าทาย อัลลอฮ์ท้าทายนะครับ ท่านบอกว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนไม่มีคัมภีร์เล่มไหน ที่กล้าท้าทายให้หาความผิด อัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอานวะลากานะมินอินดิฆอยริลลาห์ละวะญะดูอิคติลาฟันกะซีรอ ไม่มีเล่มไหนฮะ ถ้าเก่งจริงฟะจูบิซูเราะติมินมิสลิ ถ้าท่านไม่เชื่อจริงก็ลองเอามาก็ได้สักหนึ่งซูเราะห์หรือหนึ่งอายะห์ก็ตาม เนี่ยครับ ดังนั้นท่านบอกว่าจึงไม่มีคำตอบใดๆแน่นอน ว่านี่คือ อันนะฮะฮักกุนมินอินดิลลาห์ ลามะฮาละละ แท้จริงอัลกุรอานมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ปฏิเสธไม่ได้แน่นอน นั่นท่านแรกผมจับใจความสั้นๆอีกท่านหนึ่งก็เช่นเดียวกันเป็นนักกฎหมายชาวอเมริกันท่านบอกงี้ วันหนึ่งท่านนั่งคุยกับมุสลิมที่เข้าใจอัลกุรอาน เขาเป็นนักกฎหมายครับ แต่พี่น้องทราบไหมครับกำลังปวดหัวกำลังหาทางออกไม่ได้กับกฎหมายมรดก ที่มีกว่าสามเล่มเล่มละไม่น้อยกว่าห้าร้อยหน้า ท่านบอกงี้ ไม่น้อยกว่าสามร้อยหน้ามีหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับมรดกแก้ปัญหาไม่ได้แต่เหลือเชื่อมาชาอัลลอฮ์ มุสลิมคนนี้บอกว่าให้เขาอ่านกฎหมายมรดกที่ถูกกล่าวในซูเราะตุนนิซาแค่หน้าเดียวตอบโจทย์ทั้งหมดสิ่งที่เขากำลังคลุมเครือ นี่เป็นหนึ่งอีก สัจธรรมที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ความมหัศจรรย์ ของอัลกุรอานที่มีอยู่อัลมุอญิซาตอัลคาลิดะฮ์อิลัลยอมิลกิยามะห์ความมหัศจรรย์ที่ยังอยู่จนกระทั่งวันกิยามะห์นั่นคืออัลกุรอานพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายชายคนนี้เนี่ย ต้องกล่าวชะฮาดะห์เพราะกฎหมายหน้าเดียวเกี่ยวกับมรดกทั้งๆที่ตัวเองแบกหนังสือมาสามเล่มใหญ่ๆแต่หาคำตอบไม่ได้กลับได้คำตอบในหน้าเดียวในซูเราะตุนนิสา เพราะนั่นเป็น คำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับดังนั้นอุมมะตุลกุรอาน ก็คืออุมมะห์ ที่ได้รับการชี้นำจากฟ้าผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพงทรงสร้างมนุษย์ รู้ดีว่ามีอะไรบ้างจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยส่ง ส่งเครื่องนำทาง หรือบางท่านเรียกว่า จี พี เอส ก็ได้เครื่องนำทางจากฟ้าเพื่อให้มนุษย์เดินบนแผ่นดินนี้อย่างถูกต้องและไม่หลงผิดแน่นอนนั่นคือฮิยัลลตีฮิยะอักวมลิลลตีฮิอักวมอยู่ตรงนั้นนั่นเอง อัลฮัมดุลิลลาห์ ใครต้องการเดินทางในโลกนี้ อย่างถูกต้องสมบูรณ์ ไม่หลงผิด แน่นอนครับอุมมะตัลกุรอาน นักวิชาการบางท่านบอกว่าไม่น่าเชื่อ เราเป็นอุมมะห์เดียวในโลก อุมมะตุลอิสลามประชาชาติอิสลามเป็นประชาชาติเดียวในโลกเท่านั้น ที่มีเครื่องนำทางจากฟ้าจากพระเจ้าคอยชี้ทางให้เราใช้ชีวิตในโลกนี้แต่ชีวิตของเราก็ได้แค่นี้ มีเขาพูดอย่างนั้นครับ เราไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ ว่าเครื่องนำทางนี้เนี่ย ในสมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสมัยซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมาอีนได้นำ จี พี เอส อันนี้ใช้อย่างสมบูรณ์แบบและเขาก็กลายเป็นมหาอำนาจของโลก ที่เราฟังเมื่อสักครู่ เพราะ จี พี เอส อันนี้แหละครับ จากไม่รู้อะไรจากยาฮิลียะห์กลายมาเป็นกุนตุมค็อยรุอุมมะตินอุคริญัตลินนาสเพราะเครื่องนำทางแห่งอัลกุรอาน ฮิยัลลตีฮิยะอักวัม อินนะฮาซัลกิตาบยัรฟะบิฮิอักวาม มาชาอัลลอฮ์ฮัมดุลิลลาห์ ดังนั้นขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยว่า ถ้าหากว่าเราจะเป็นอุมมะตัลกุรอาน อย่างแรกที่เราต้องทำพี่น้องครับคืออ่านก่อน อ่านแล้วก็เรียนแค่นั้นก่อนก็ได้ อ่านอัลกุรอานให้มาก ฟักเราะอูมาตะยัสซะรมินัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เราอ่านอัลกุรอานเอาง่ายๆก่อนก็ได้ ให้อ่านพี่น้องครับ มีรายงานบอกอุบัยเป็นกะอับเป็นหนึ่งซอฮาบะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ไม่มีความดีเทียบเท่าคนอื่นนอกจากคนคนนี้ เป็นคนที่อ่านกุรอานเสียงไพเราะและอยู่กับอัลกุรอานตลอดพี่น้องทราบไหมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับอุบัยบอกว่ายาอุบัยอามารนิลลาห์อันอักเราะอะลัยกาซูเราะตุบัยยินะห์ โอ้อุบัยเป็นกะอับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ฉันอ่านซูเราะห์บัยยินะห์แก่ท่าน มาชาอัลลอฮ์อุบัยไม่เชื่อพี่น้องครับอุบัยถามนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามกลับว่ายารอซูลุลลอฮ์ อุบัยถามยังไงอุบัยถามนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความแปลกใจมาก จริงหรือท่านนบี เป็นคำสั่งจากอัลลอฮ์จากฟ้าจริงๆหรือ ที่ให้กล่าวซูเราะห์ให้อ่านซูเราะห์บัยยินะห์ให้แก่ฉันนบีบอกก็ละนะอัมใช่ สงสัยเพราะตัวเองไม่มีอะไรดีกว่าคนอื่น นอกจากอ่านกุรอาน ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายจงอ่านกุรอาน หะดีษนบีชัดเจนครับเสียงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชอบฟังมากที่สุดคือเสียงอัลกุรอาน โดยเฉพาะเสียงอัลกุรอานที่อ่านสวยงามอ่านไพเราะ พวกเราให้อ่านให้มาก หะดีษนบีบอกให้ชัดๆเลยก็ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอย่างนี้นะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลัลลอฮุ อัชัดดะลัลลอฮุอัชัดดะอุซุนันอิลัรรจุลิลฮัสนุสซาบิลกุรอาน แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชอบฟังที่สุดคือเสียงอันงดงามที่เขากำลังอ่านอัลกุรอานไม่มีเสียงใดๆในโลกนี้ที่อัลลอฮ์อยากฟังมากที่สุดเท่ากับเสียงอัลกุรอานที่ไพเราะ มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ดังนั้น เป็นบทเรียนของผมเองและก็ของพี่น้องด้วยเวลาเราอ่านกุรอานพี่น้องครับขอให้เราอ่านกุรอานด้วยเสียงที่ไพเราะเพราะความไพเราะของอัลกุรอานนั้นจะมีอรรถรสและมีรสชาติและส่งผลต่อชีวิตมากกว่าอัลกุรอานเหมือนสมุดนิยายหรือหนังสือข่าว ดังนั้นตรงนี้นบีบอกชัดซัยยานุลกุรอานะบิอัศวาติกุม มันลัมยะตะกันนาบิลกุรอานฟะลัยซะมินนีนบียังไม่พอใจนะครับแม้อ่านกุรอานแต่อ่านอัลกุรอานแบบเล่นๆนบีไม่เอาฮะนบีบอกใครไม่อ่านกุรอานมีทำนองให้สละสลวยให้เหมาะสมคนนั้นไม่ใช่ประชาชาติของฉัน แสดงว่าเรื่องนี้สำคัญครับเวลาเราอ่านกุรอานพยายามอ่านให้ดีๆตั้งใจอ่านอินชาอัลลอฮ์แล้วสำเนียงและทำนองอ่านกุรอานจะทำให้เรามีอรรถรสในการอ่าน สุดท้ายที่สุด คนที่อยู่กับอัลกุรอานจะเป็นอุมมะตัลกุรอานต้องเข้าใจอัลกุรอาน ขอให้พวกเราเรียนนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีโต๊ะครูนักวิชาการหลายท่านที่พยายามสอนอัลกุรอานคอยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานวะอัลละมะแน่นอนครับ คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านพวกเราก็คือคนที่สอนกุรอานและอ่านอัลกุรอาน หนึ่งในนั้นคือสอนให้เข้าใจ มีอุลามะท่านหนึ่งท่านใช้ดร.มุฮัมมัดอาริฟี ท่านใช้คำแบบค่อนข้างกินใจมาก ท่านบอกอย่างนี้ฮะท่านบอกว่าหลายคนอ่านคำว่าอัสซอมัดเป็นสิบสิบปีแต่ไม่รู้ว่าอัสซอมัดแปลว่าอะไร มาชาอัลลอฮ์ และท่านให้แนวคิดง่ายๆบอกว่าพี่น้องทั้งหลาย ถ้าหากว่าคนรักของท่านส่งจดหมายมาให้ท่าน จดหมายนั้นเป็นภาษาที่ท่านไม่เข้าใจท่านอยากจะเข้าใจไหม เป็นคำเปรียบเปรย ถ้าคนรักของเจ้าคนที่หวังดีต่อเจ้าส่งจดหมายมาให้ท่านแต่บังเอิญว่าเป็นภาษาอังกฤษถามว่าท่านจะพยายามเข้าใจในจดหมายนั้นหรือเปล่า คำตอบคือแน่นอนครับ เราต้องทำความเข้าใจให้ได้เพราะคนรักเรา แต่นี่ พระเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่รักเรามากที่สุดในโลกรักเรามากกว่าแม่เจ็ดสิบเท่า ส่งจดหมายมาจากฟ้าให้แก่เราแต่เราไม่ทำความเข้าใจเราอาจจะขาดทุนครับดังนั้นก็ฝากไว้สองอย่างก็แล้วกัน สำหรับอุมมะตัลกุรอานในค่ำวันนี้อันเวลาสั้นๆอินชาอัลลอฮ์ครับจงอ่านกุรอานให้มาก แล้วก็จงอ่านกุรอานให้ดีด้วยทำนองที่ไพเราะเท่าที่เราจะทำได้ อันที่สองจงเรียนรู้อัลกุรอานเถอะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราเรียนรู้เราเข้าใจจดหมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขียนอะไรมาให้เราแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตของเราจะมีค่าและเราจะรู้ว่าเราควรจะไปทางไหนเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกทางหนทางทั้งหมดให้แก่เราตั้งแต่โลกนี้จนกระทั่งโลกหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับแล้วเราจะได้เจอกัน สำเร็จในโลกนี้และสวรรค์ในโลกหน้านั่นคืออัลกุรอานที่จะนำพาพวกเราทุกคนครับขออนุญาตแค่นี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร